ผบ.ครับ นายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ห้า เฮ้ย มีอะไรกัน เอ้ยเจ็บจังเลยค่ะ เอ๊ะ อะไรนะ ฮะ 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 ยิ่ง มันเป็นคนทำนะคะ คริง มันจับมือหนูแล้วเอากรรไกรไปแทงที่น้องสาม โอ๊ย คุณพ่อ คุณพ่อต้องเชื่อหนูนะคะ หุบปากของแกไปเลยนะ พ่อไม่ได้ตาบอดนะ เห็นเห็นกันอยู่ แกจะบอกว่าดึกดื่นดื่นชิงโจจะลากพวกแกมาในห้อง แล้วเอากรรไกรมาทิ่มแขนเยเว่ยด้วยมือแกนี่นะ คุณพ่อคะ เลือดเต็มไปหมดเลยค่ะ หนูกลัว ยืนเบ้อกันอยู่ทำไมล่ะ รีบเอาคุณหนูไว้ไปโรงพยาบาลสิ <laughs> คุณพี่ อย่าโมโหไปเลยนะคะ ชิงโจเพิ่งมาวันแรก อย่าไปทำให้แกกลัวเลย เรื่องนี้โทษดิฉันเอง ดิฉันดูแล ดิฉันดูแลอิงไม่ดีเองค่ะ มันต้องเป็นอย่างที่อิงคิดแน่ ทำร้ายชิงโจแน่ๆ แต่มันมืดออกแรงเงื้อมือมากเกินไป เลยไปโดนอิงสินะ อีเจ็บเลยอะ หนูไม่ได้แทงพี่อิงนะคะ ยายปีศาจร้ายนั่นมันเอามีดมาแทงพี่อิงค่ะ ไม่นะคะ ไม่ ไม่จริงค่ะ คุณหนูชิงโจเป็นอะไรไหมคะ พอได้แล้ว ยังขายหน้าไม่พออีกเหรอ ปกติก่อเรื่องวุ่นวาย ครั้งนี้คุณพ่อโกรธแกจริงๆแล้วนะ ก็สำนึกเอาเองละกัน ไม่ใช่นะคะ หนูกับพี่อิง แกล้งชิงโจ จะตัดผมเปียมัน แต่ไม่นึกว่า แกไม่ควรปล่อยการเอาจิตใจอย่างนี้ รอให้พ่อแกกลับมาก่อนเถอะ แม่จะขอให้เขาให้อภัย แต่ระหว่างนั้นน่ะ แกก็สำนึกผิด ในห้องสำนึกผิดไปซะ ปัง จะกำจัดคนบ้านนี้คงไม่ยากเท่าไหร่ เพราะแต่ละคนขัดแย้งกันเอง หลอกใช้ทีละคนก็ได้ ยกแรกมงลงค่ะ กลางดึกของคฤหาสน์ตระกูลกู้ คลืด คลืด ทำความสะอาดห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญคุณหนูชิงโจวพักผ่อนต่อได้เลย มีอะไรเรียกใช้ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แกละ นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น มรดกของคุณตาทวด และคุณแม่ต้องกลับมาเป็นของฉัน ก๊อกก๊อกก๊อก ใครน่ะ ดึกแล้วนะ เอ๊ะ คุณ